สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโบในวิดีโอ Top 10 Item for Fall นะคะ ในปีนี้โบคิดว่าวิดีโอนี้รู้สึกจะแบบว่า มาเร็วไปหน่อยนิดนึงไหม แต่ว่าที่จริงแล้วนะคะ เดือนหน้ามันก็จะเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ผลิในแถบยุโรปในแถบอเมริกาแล้ว โบก็เลยคิดว่าโอเค เรามาทำวิดีโอแบบนี้กันนะคะ ซึ่งโบไม่ได้ทำคนเดียว โบมีเพื่อนมาทำด้วยนะคะ นั่นก็คือคุณตั้กจากช่อง thetukkytuk11 นะคะ เดี๋ยวโบจะลิงก์ ข้างล่างไปให้ดูวิดีโอว่า 10 อย่างของนางมีอะไรนะคะ แต่ว่าเนี่ยในวิดีโอของโบก็มาดูก่อนว่า 10 อย่างของโบจะมีอะไรบ้าง โบคิดไว้นะคะว่า 10 อย่างเนี่ยมันจะเป็นประมาณเป็นข้อ คือไม่เชิงว่าเป็น 10 ไอเทม แต่ว่าจะเป็น 10 ข้อนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็น 3 หมวดหมู่ด้วยกัน หมวดหมู่แรกจะเป็นพวกเครื่องสำอางนะคะ หมวดหมู่ที่ 2 ก็จะเป็นพวกสกินแคร์ แล้วก็หมวดที่ 3 นั้นก็จะเป็นหมวดแฟชั่นนะคะ เอาล่ะ มาดูวิดีโอนี้ได้ครบทุกสิ่งอย่างเลยทั้ง 3 หมวดหมู่นะคะ ว่าแล้วก็ไม่เสียเวลานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งของโบเป็น base makeup นะคะ โบจะพูดถึง 2 ตัวนี้เป็น primer ค่ะ ตัวแรกที่จะพูดก็คือ primer ของ Becca นะคะ ชื่อว่า Backlight Primer Filter หน้าตาแบบนี้นะคะ เขาจะเป็น primer ที่ให้ความวาว จะคล้ายกับของ Burberry Fresh Glow นะจ๊ะ แต่ว่า โบรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยจะให้ความหน้าพุ่งได้มากกว่านะ base ตัวที่ 2 โบเคยพูดถึงใน How to ที่ทำไปแล้วนะคะ แต่งหน้าตามโนอึลนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความฉ่ำ แต่ว่ามันไม่ได้มี shimmer แล้วมันทำให้เครื่องสำอางติดทนนานด้วยนะคะ นั่นก็คือ Marc Jacobs Coconut Primer นะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะราคาถูกกว่า ของ Becca อีกนะคะ โบได้มาในราคา 39 ยูโรก็ราคาสมเหตุสมผล packaging ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ชอบมากเลย เขาเป็น พลาสติกอย่างดีแล้วก็เป็นหัวปั๊มนะคะ ตัวสุดท้ายในข้อนี้เป็น cushion ค่ะ เป็น Missha Magic Cushion นะคะ มี SPF 50 plus ตัวนี้ปกปิดดีงามให้ความฉ่ำแล้วก็ สีเขามีเยอะ คือมีตั้งแต่คนผิวขาวจนถึงคนผิวปานกลางเกือบคล้ำนะคะ ไปลองดูได้ที่เคาน์เตอร์ อันนี้แนะนำจริงๆ เพราะว่าโบคือใช้ทุกวันแล้วตอนนี้มันติดมากนะคะ เพราะว่ามันง่ายมากแค่แบบ tap ๆไปก็ทั่วหน้าแล้วนะ ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะประหยัดเวลาด้วย ข้อที่ 2 เป็นลิปสติกค่ะ โบคัดมาเหลือ 2 แท่งนะคะ แท่งแรกจะเป็นแท่งที่โบทาอยู่ในตอนนี้เป็นสีโทนน้ำตาล ก็คือ MAC Mocha นั่นเอง ซึ่ง โบเคยพูดเยอะมากเลยสมัยเมื่อก่อนนี้นะคะ ที่แบบชอบโทนน้ำตาลในช่วง ฤดูหนาวฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยทำให้รู้สึกเหมือนมันเข้ากับช่วงฤดูใบไม้ร่วงมากๆเลย เพราะว่าใบไม้ที่มันร่วงเนี่ยมันก็จะเป็นโทนน้ำตาลโทนส้มใช่ไหมคะโบก็เลยชอบโทนนี้แล้วสี pigment มันชัดเจนด้วยนะคะ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นเนื้อซาตินนะคะ เป็นอีกเนื้อหนึ่งที่โบชอบ เพราะว่ามันไม่ matte แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นหน่อยๆ pigment ชัดเจนมากค่ะแนะนำอีกสีหนึ่งเป็นโทนแดงนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นคอลเลกชันใหม่ของ Chanel ค่ะ ซึ่งเขาชื่อว่า Rouge Allure นะคะ เบอร์ 169 Rouge Temptation เนื้อเหมือนกันกับ MAC Satin เลยนะคะ แต่ว่าสีของเขาเนี่ยโบรู้สึกเลยว่าพอทาไปแล้วมันไม่แดงจนเกินไป แล้วก็ทาแล้วมันเข้ามากๆเลยนะ คือเป็นสีที่ใช้ออกงานได้สบายนะ ข้อ 3 เป็น Eyeshadow ค่ะ มีมา 2 palette อีกแล้ว เพราะว่าเลือกไม่ถูกระหว่าง Zoeva หรือ Charlotte Tilbury ดีนะคะ มาดู Zoeva ก่อนเพราะว่าราคาเขาน่ารักกว่านะ Zoeva นี่คือ palette Coco Blend ค่ะ เป็นโทนที่ทาง่ายแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะได้ smoky หรือว่าอยากจะได้แบบ everyday look ก็สามารถที่จะทา palette นี้ได้สบายๆเลยนะคะ เนื้อ pigment ดีงาม เดี๋ยวจะลองสวอชให้ดูนะ ตัวนี้คือเฉพาะสีที่เป็นแบบ shimmer นะคะ ก็ยังให้ pigment ที่แบบเลิศดีงาม แต่ข้อเสียอย่างเดียวคือไม่มีกระจกเท่านั้นเองนะคะ แล้วราคาก็โอเคด้วย รู้สึก palette นี้จะได้มาประมาณ 17 ยูโรนะคะ มาดูอีก palette หนึ่งของ Charlotte Tilbury กันดีกว่านะ palette นี้คงไม่ต้องพูดเยอะมาก เพราะว่า pigment แล้วก็ราคาก็นะ palette ที่โบใช้บ่อยมากนะคะ แล้ววันนี้ก็ทามาชื่อ palette The Vintage Vamp นะคะ ตอนแรกโบไม่คิดว่าจะสอยสีโทนนี้มาหรอก แต่ว่าพอทาไปเรารู้สึกว่าชอบนะคะ จะเป็นโทนสีเบอร์กันดี้นะคะอันนี้โบสวอชมา สี pigment ชัดเจนมากนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายเขาไม่ร่วงนะคะ เสียอย่างเดียวแค่ไม่มีสี matte เวลาที่เราจะ blend ต่างๆเนี่ยก็จะต้องใช้สีน้ำตาล matte จาก palette อื่นนะคะ แต่ว่านอกนั้นคือทั้ง4สีเข้ากันดี ข้อ 4 เป็นสีทาเล็บค่ะ ตัวนี้เป็นของ Dior นะคะ ถ้าจะบอกว่าโบชอบ High End ก็ น่าจะใช่ เพราะว่าโบลอง Drugstore หลาย ๆ อันแล้วก็ชอบบ้างไม่ชอบบ้าง แต่ตัวนี้ชอบมาก ๆ เพราะว่าไม่เคยเจอสีประมาณนี้ที่ไหนมาก่อนนะคะ วันนี้โบก็ทามา ของ Dior จะชื่อสี Trends นะคะ คนชอบทักบอกว่าทาสีอะไรสวยจังเลย สามารถที่จะไปหาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ของ Dior นะคะ แต่ถ้าใครคิดว่าโหยมันแพงมาก พี่โบจัดไปไม่ค่อยไหวนะคะ รู้สึกว่าโบจะเจอสีคล้ายๆกันของเคาน์เตอร์ Essence นะคะ ลองเข้าไปดูได้ เข้าสู่หมวดของสกินแคร์แล้วนะคะ ข้อ 5 สิ่งที่ขาดไม่ได้ในช่วงที่อากาศเย็นขึ้นแล้วก็ต้องการความชุ่มชื้นสุดๆ นั่นก็คือพวก sleeping mask แล้วก็มาร์คที่จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ตัวนี้โบจะพูดถึง Charlotte Tilbury อีกแล้ว รู้สึกจะพูดบ่อยมากนะคะ แต่ก็ชอบจริงๆอ่ะถึงพูดนะคะ ถ้าไม่ชอบโบก็คงไม่พูดถึง ตัวนี้ก็คือ Multi Miracle Glow นะคะ สามารถเป็นได้ทั้ง Cleanser Mask แล้วก็บาล์มนะคะ ตัวนี้ทาไปแล้วตอนเช้าจะรู้สึกเลยว่าผิวของคุณเหมือนผิวเด็กนะคะ โบจะให้ดูเนื้อข้างในนะจะเป็นเนื้อที่ เข้มข้นมากแล้วก็หนึบมากนะคะ ใช้แค่นิดเดียวก็ทั่วหน้าแล้ว ถ้าใช้เยอะเกินไปก็จะรู้สึกเลยว่ามันเหนียวหน้านะไม่ไหวนะคะ ฉะนั้นแนะนำให้ใช้แค่นิดเดียวพอกระปุกนี้ 55 ยูโรนะคะ โบใช้แล้วเดือนกว่าคือยังไม่พร่องไปไหนเลยนะคะ คิดว่ากระปุกนี้ก็ได้ประมาณสักปีหนึ่งแน่ๆ ข้อ 6 hand cream ค่ะ โบเคยลองหลาย ๆ ยี่ห้อแล้วแต่ว่าก็มีบางยี่ห้อชอบบางยี่ห้อไม่ชอบนะคะ ในช่วงนี้ชอบตัวนี้เป็นพิเศษนะคะ ก็เป็นของ Missha ค่ะ Real Moist 24 นะคะ เขาเป็นกลิ่นของกุหลาบนะคะ แต่ว่าไม่กุหลาบจ๋ามากมายนะคะ คือกุหลาบอ่อน ๆ แต่ยังให้ความ เป็นกลิ่นหอมๆอโรมา ตัวนี้เขาเคลมเลยว่าให้ความชุ่มชื้น 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ถูกมากๆเลย รู้สึกโบจะได้มาแค่ 4 ยูโรแค่นั้นเอง เนื้อเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ พอเราทาไปแล้ว มันก็จะซึมซาบเข้าไป ทิ้งกลิ่นหอมไว้นะคะ เขาจะมี 2 กลิ่นด้วยกัน ก็จะมีกลิ่นอัลมอนด์และก็กลิ่นกุหลาบตัวนี้นะคะ ข้อ 7 นะคะ สิ่งที่ใช้อาบน้ำแล้วก็แช่น้ำอุ่นของโบมี 2 ตัวที่ขาดไม่ได้เลย กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่โบซื้อตั้งแต่ปีที่แล้ว ซื้อมาตุนไว้นะคะ เพราะเป็นคนที่ชอบกลิ่นวานิลามากๆ แล้ว The Body Shop เขาก็ทำได้ดีมาก คือโบก็ลองหลายๆ ยี่ห้อที่มีกลิ่นคล้ายๆกัน แต่ว่าถูกใจของ The Body Shop ที่สุดนะคะ เขาจะเข้ากับช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ เป็นกลิ่นโทนนี้ แล้วก็มีอีกกลิ่นหนึ่งคล้ายๆกับกลิ่นซินนามอนนะคะ จะ เข้ามากแล้วแบบจะหอมๆเหมือนหวานนะ ช่วงที่ข้างนอกอากาศเย็นโบก็จะชอบแช่น้ำอุ่นนะคะ ก็จะมีพวก bubble bath เยอะมาก แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นของยี่ห้อ Lush เพราะว่าของเขาเนี่ยทำจากธรรมชาติ แล้วก็ใช้มือในการผลิตนะคะ กลิ่นเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวโบจะให้ดูในกลุ่มว่ามีแบบ 3-4 กลิ่น เขาก็จะแพ็คมาในถุงกระดาษแบบนี้นะคะ เก็บไว้ เดี๋ยวโบจะลองเปิดให้ดูถุงหนึ่ง ตัวนี้นะคะชื่อว่ากลิ่น The Experimenter ลักษณะก็ดูน่าทานแบบนี้ นะคะ เป็นกลิ่นที่แบบ เป็นกลิ่น mint candy หลายๆกลิ่นผสมกันนะคะแต่ว่าก็ดูแบบหน้าตาน่ากินมาก ให้ดูแบบ แล้วเขามีหลายๆสิ่งให้เลือกเลยบำรุงผิวกายผิวหน้าเอยแล้วก็เกี่ยวกับ Bubble Bath นะคะเยอะมากลองเข้าไปดูได้โบไม่รู้ว่าที่เมืองไทยมียี่ห้อ Lush ขายหรือยังแต่ว่าที่อเมริกาแล้วก็ทางยุโรปเนี่ยมีแล้วนะคะข้อ 8 เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมนะจ๊ะเป็น dry shampoo ตัวนี้ขาดไม่ได้เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้ชอบสระผมทุกวันเพราะว่าผมยาวนะคะแล้วตอนนี้ยิ่งตัดหน้ามาด้วยก็แบบ นะ <laughs> ยิ่งทำให้ชีวิตยุ่งยากไปอีกนะคะตัวนี้เป็นของ Batiste นะคะสำหรับคนมีผมสีน้ำตาลนะคะเหมาะมากเลยเพราะว่ามันจะสเปรย์ออกมาแล้วมันจะไม่ใช่สีขาวมันจะเป็นสีน้ำตาลทำให้ผมของเรามี volume นะคะแล้วก็ให้กลิ่นที่สดชื่นตัวนี้โบแบบเป็น อะไรที่ซื้อซ้ำมากเพราะว่าหมดหมดแล้วก็ซื้อหมดแล้วก็ซื้อตลอดนะคะของ Batiste ใช้ดีจริงๆอีก2ข้อนั้นเป็นหมวดแฟชั่นนะคะมี2สิ่งเท่านั้นที่โบคิดว่าตัวเองขาดไม่ได้ก็คือเป็นเสื้อแขนยาวนะคะโบเป็นคนที่ชอบใส่พวกเสื้อสไตล์นี้นะคะเป็นเสื้อสไตล์สปอร์ตสปอร์ตหน่อยตัวนี้จะเป็นของ Adidas นะคะ ข้างหน้าก็จะดูแบบสปอร์ตสปอร์ตใช่ป่ะดูเท่ๆนะคะข้างหลังก็จะให้ความเซ็กซี่หน่อยๆนะคะ เป็นสไตล์ของโบเลยชอบมากๆเป็นคาร์ดิแกนนะคะตัวนี้จะเป็นของ Zara คือใช้ตลอดเลยใส่บ่อยมากนะคะอากาศเย็นก็จะใส่ตัวนี้ไปเพราะว่ามันง่ายมันเป็นสีเทาแล้วตรงนี้ก็เป็นสีดำนะคะ แล้วมันก็แบบสามารถที่จะ match กับเสื้อผ้าได้ง่ายเวลาที่แบบรีบๆนะคะโบก็จะหยิบเสื้อตัวนี้รองเท้าผ้าใบนะคะแล้วก็ออกจากบ้านได้เลยตัวที่3นะคะเป็นแจ็คเก็ตของ Fashion Paris นะคะที่จริงตัวนี้เนี่ยเป็นคอลเลกชันนานมาแล้วนะคะโบซื้อมา2ปีกว่าแล้วนะคะที่ไปเมืองไทยนู่นแหละคือมันเท่มากมันจะเป็นแบบ คล้ายๆวินเทจหน่อยๆนะคะเป็นสีดำแล้วเขาก็จะเย็บแบบตารางแบบนี้และที่สำคัญคือข้างหน้านะคะเขาจะเป็นซิป แล้วก็จะมีโซ่แบบนี้นะคะมันจะเท่มากเวลาที่แจ็คเก็ตสไตล์นี้ก็กำลังฮิตกันด้วยนะคะซึ่งโบมีสไตล์นี้อยู่ประมาณ 2-3 ตัวด้วยกันถ้าใครอยากจะดูรีวิวพวกแจ็คเก็ตต่างๆนะคะก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เดี๋ยวโบจะเอาคอลเลกชันของโบมาให้ดูกันนะคะว่ามีสไตล์ไหนที่น่าสนใจแล้วก็บางตัวก็ยังมีขายอยู่ที่ช็อปด้วยนะข้อสุดท้ายแล้วค่ะข้อ10นะคะรองเท้าผ้าใบโบเป็นคนที่ชอบสะสมรองเท้าผ้าใบมากคือมีตั้งแต่ของ Nike ของ Adidas แล้วล่าสุดนี่โบชอบมากๆเลยนะคะของ Ecco ค่ะ ว่าชอบมากๆเลยแล้วมันก็เป็นสิ่งที่แบบ ใส่แล้วสบายเท้านะโบเป็นคนที่ชอบใส่อะไรที่แบบทะมัดทะแมงหน่อยเพราะว่าน้องเควินเนี่ยรู้สึกว่ายังวิ่งยังอะไรไม่ค่อยอยู่นิ่งเท่าไหร่นะคะถ้าเกิดว่าไม่ใส่พวกรองเท้าที่ทะมัดทะแมงก็วิ่งจับลูกไม่ทันแน่นอนค่ะตัวนี้ที่อยากเอามาพูดถึงเพราะว่าคือใส่สบายนะคะสีของเขานะคะมีทั้งหมด2สีสีดำแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสี copper นะคะสีเงินเงินทองแดงอะไรนี่แหละโบก็พูดไม่ถูกนะแล้วสีนี้เนี่ยมัน match กับกระเป๋าของโบนะคะโบก็เลยสีนี้มันดู โอเคแล้วผ้าใบสีนี้เนี่ยช่วงนี้มันก็กำลังมีเทรนด์พวกสี metallic ด้วยนะคะก็เลยเข้ากับเทรนด์พอดีนะขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามชมนะคะแล้วก็ขอบคุณตั้กด้วยที่อุตส่าห์ทำวิดีโอร่วมกับโบนะคะถ้าใครอยากดูว่าตั้กมีอะไรบ้างสำหรับ10ข้อที่โบพูดถึงของโบนั้นนะคะคลิกลงได้ที่ข้างล่างเลยนะคะสำหรับฤดูใบไม้ร่วงที่จะมาถึงนี้นะคะ คิดว่าน่าจะมีวิดีโอแฟชั่นตามมาแน่นอนค่ะถ้าใครอยากจะดูนะคะคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่คราวหน้าบ๊ายบายค่ะ